จ้ะ
อ่าสวัสดีครับ คุณประกายวันนี้มาทำอะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ่ามีนัดกับพี่เขานะคะ แล้วก็จะมาช่วยเหลือคุณยายที่นอนติดเตียงค่ะ อยู่บ้านวังตอนะคะ
โอ้ดีมากดีมากเอาไปเลยเลยไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ตามมาเลยค่ะ
เอ่อนี่เขาก็เดินเข้ามาในบ้าน อันนี้ก็เป็นบ้านของผู้ป่วย บ้านของผู้ป่วย ทีนี้บ้านพวกนี้ก็อยู่กันลำบากครับเพราะว่า บ้านปลวกขึ้นหมดอะไรต่ออะไร เห็นแล้วก็น่าสงสาร ถ้าใครเห็นภาพนี้มีจิตใจอยากที่จะช่วยเหลืออะไรก็ มาเพราะผู้ป่วยพวกนี้ก็เดินไม่ได้ อาจจะเป็นสาเหตุเพราะว่า เส้นเลือดในสมองแล้วก็ อยู่บ้านนอกจะไปหาหมอทีก็ลำบากต้องใช้รถเข็น ก็ไม่ค่อยสะดวกสบาย
นี่ก็ได้อ่า
โอเค
การช่วยเหลือคุณยายเบื้องต้นนะคะ ก็มีไข่นะคะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็ข้าวนะข้าวสารถุงหนึ่งนะคะ แล้วก็เงินหนึ่งพันบาทนะคะ ก็ขอบคุณอ่าคุณเคนด้วยนะคะ ที่มีช่วยเหลือนะคะ เบื้องต้นด้วยนะเงินหนึ่งพันบาท แล้วก็กายเองก็ได้ไข่กับข้าวนะแล้วมันพืชนะมาช่วยเหลือคุณยายนะคะ
โอเคดีแล้ว
ค่ะ
โอเค
โอเค
ขอให้หายป่วยไวๆนะครับ God bless you.
แล้วนะครับให้รายงานผลกลับไปยังอธิบดีภายในห้าวัน ถ้าพบว่ามีความผิดจริง ทางวินัยเนี่ยโทษมีตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือนสูงสุดคือให้ออกจากราชการนะครับ
แต่มันก็เป็นกฎหมายที่แบบเหมือนต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เองใช้ดุลยพินิจในการตัดสินเนาะว่าคิดค่าปรับยังไงผิดไม่ผิด